ใช่ครับ วันนี้เป็นวันราหูเข้านั่นเอง นี่เป็นองค์ราหูของผมนะครับ ที่ประดับไว้ที่บ้านนะครับ ในวันนี้เนี่ยหลายคนคงจะไปสวดมนต์นะครับ หรือแม้ถ้าสวดมนต์ที่บ้าน หรือแม้กระทั่งไปเทวาลัย หรือไปที่ห้วยขวางนะครับ หรือที่วัดศรีสะทองก็ตามนะครับ คุณยังมีเวลาอีกหนึ่งปีครึ่งนะครับหนึ่งปีครึ่งที่จะรักษาศีลสวดมนต์ เพื่อเสริมดวง อันนี้ทำได้ตลอดนะครับ เพราะว่าเขายังอยู่กับเราอ่ะปีครึ่งเลยนะทำไมเราถึงควรจะต้องสวดมนต์เพื่ออะไรบ้างเหตุผลนะครับที่ควรจะต้องสวดเพราะว่าจะช่วยลดหนักเป็นเบาครับ การที่ดาวราหูย้ายนี่จะส่งผลมากๆเลยในเรื่องของการเคลื่อนไหวของพวกความโลภ โดนโกงหักหลัง อันนี้น่ากลัวมากนะครับ อย่างเช่นอาจจะเป็นคนใกล้ชิดโกงก็ได้นะครับ หรือเป็นคนไกลตัว หรือแม้คนที่เพิ่งเข้ามาก็ตามเนี่ยในจุดนี้มีโอกาสหมดเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือการสวดมนต์อ่ะการสวดมนต์ช่วยอะไรจ๊ะ การสวดมนต์เนี่ยจริงๆเนี่ยมันให้สติครับ มันทำให้เราคอวยอเยอะขึ้นทำให้เราคิดเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องรีบนะ ถึงคุณไม่ได้สะดวกทำวันนี้ก็ไม่เป็นไร ทำวันอื่นก็ได้ มีเวลาอีกหนึ่งปีครึ่งนะครับ สวดมนต์ไปด้วยกันนะครับ ผมมั่นใจว่าเราจะผ่านช่วงของราหูเข้า ผ่านทุกๆอย่างไปได้นะครับ แล้วเราจะเฮงและปังไปด้วยกัน ใครตามอาจารย์แบงค์เชื่อคอมเมนต์กันนะครับ